สวัสดีครับเพลงนี้ก็มาเอาใจเด็กแว้นกันบ้างนะครับชื่อเพลงว่าจากใจเด็กแว้นนะครับของ ธีเดชนะครับ เพลงนี้ ที่ผมจะพามาเล่นก็จะมีคอร์ด D minor นะครับ A minor G คอร์ด E แล้วก็คอร์ด F นะครับ หลักๆการตีคอร์ดนะครับ ก็จะ มีอยู่ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นนะครับ เกือบทั้งเพลงนะครับ จะมี แปลกๆไปบ้าง บางช่วงครับ เดี๋ยวค่อยไปดู เป็นท่อนๆไปแล้วกันนะครับ มาเริ่มฝึกกันไปทีละท่อนนะครับ เริ่มจาก ร้องเพลงอันที่จริงอันที่จริงจริงลงคอร์ด D minor ครับ อันที่จริงเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าฉัน A minor ฉัน ฝันไปไกล ยอมรับ D minor ยอมรับว่าหวั่นไหว บอกคนอื่นว่าไม่คอร์ด G คอร์ด G นี่เป็นครึ่งห้องนะครับตีลง2ทีแล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป บอกคนอื่นว่าไม่ เป็นแค่เพื่อนเพื่อน คอร์ด E อันนี้เต็มห้องเหมือนเดิมครับ ก็ จะสังเกตได้ว่า ตรงอื่นเราจะตีเต็มห้องหมดเลยเหลือเฉพาะคอร์ด G คอร์ดเดียวที่เราตีลง2ครั้งแล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป ดูใหม่อีกทีนะครับ อันที่จริงเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าฉัน ฝันไปไกล ยอมรับว่าหวั่นไหว บอกคนอื่นว่าไม่เป็นแค่เพื่อน แต่จริงก็ แต่จริงลงคอร์ด D minor ที่คำว่าจริงแต่จริงเธอมีใจ ฉันคิดไปไกล ไกลที่คอร์ด A minor ไกล เกือบถึงวัน เมื่อชักวาววาว วาวที่คอร์ด D minor เมื่อชักวาวเชือกขาดพลันบอกกับเพื่อนว่าฉัน คอร์ด G คอร์ด G ก็ครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องตีลง2ครั้งก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ ใส่ลงขึ้นเข้าไปบอกกับเพื่อนว่าฉัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตรงนี้ไรนี่ตีลงทีเดียวครับไม่เป็นไร แล้วก็ ลงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังไงใจ ยังตีลงหายตีขึ้นแล้วก็ใจตีลง เข้าใจไหมครับ ไม่เป็นไรพอคำว่าไรตีลงไปทีนึงไม่เป็นไร แล้วก็ ใส่ไปทีนึงก่อนที่จะร้องว่ายัง ไม่เป็นไร ยังไงใจ แล้วก็ ลงไปทีนึงก่อนเหรอ ยังอยู่ได้แล้วก็ลงไปทีนึงก่อน ยังไม่ตายชัดเจน28บอกกับเพื่อนว่าฉัน ไม่เป็นไร ยังไงใจ ยังอยู่ได้ ยังไม่ตายชัดเจน28เข้าใจนะครับ พอเราลงไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงทีหนึ่ง แล้วก็ ก่อนจะขึ้นคำว่ายัง เราก็ลงไปอีกทีหนึ่ง พอ ยังหายใจ ยังตีลงหายตีขึ้นใจลง ยังหายใจ แล้วก็ตีลงอีกทีหนึ่ง ยังอยู่ได้ แล้วก็ตีลงไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ตาย ชัดเจน28แล้วก็ เบิ้ล4ครั้ง ลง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  ดูตัวอย่างอีกทีนะครับ แต่จริงเธอมีใจ ฉันคิดไปไกลเกือบถึงวัน เมื่อชักว่าวเชือกขาดพลันบอกกับเพื่อนว่าฉันไม่เป็นไร ยังไงใจ ยังอยู่ได้ ยังไม่ตายชัดเจน28ไม่เคยท้อหนทางจะไกลเท่าใด น่าจะได้นะครับ ไม่เคยท้อคำว่าไม่ลงคอร์ด D minor ไม่เคยท้อหนทางจะไกลไกล A minor ไกลเท่าใด มีเธอเป็นจุดหมาย มีเธอคอร์ด F มีเธอเป็นจุดหมายต้องไปให้ถึงคอร์ด C ถึงสักวัน ไม่คอร์ด D minor ไม่เคยกลัวถึงมีใครจีบจีบ A minor จีบเธอหลายคน ให้โอกาสกาดคอร์ด F กาดฉันสักหนกับคนคนนี้ นี้คอร์ด E นี้ แล้วก็ พอเราตีคอร์ด E ครบห้องไปเราก็ตีเบิ้ลไป5ครั้ง ตีลง5ครั้ง กับคนคนนี้ ถึงเธอจะขบ แล้วก็ไปลงถึงเธอจะขบที่คอร์ด C แล้ว ตรงถึงเธอจะขบตรงนี้ เราตีลง คอร์ด E คำว่าเธอตีหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ลงขึ้นก่อนจะไป ลงคอร์ด C ที่คำว่าคบ ดูอีกทีนะครับ กับคนคนนี้ ถึงเธอจะขบ ถึง เธอจะ ขบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ ไม่เคยท้อหนทางจะไกลเท่าใด มีเธอเป็นจุดหมายต้องไปให้ถึงสักวัน ไม่เคยกลัวถึงมีใครจีบเธอหลายคน ให้โอกาสฉันสักหนกับคนคนนี้ ถึงเธอจะขอบฉันเล่นเล่น ถึงเธอจะขอบที่คอร์ด C ขอบฉันเล่น เล่นเธอเห็นฉันเป็นคอร์ด G เป็นเด็ก แว้นชอบบิดรถเครื่อง ที่ A minor เครื่องแบรนด์หน้าบ้านเธอคอร์ด G เธอทุก วันเธอเคยบอกรักรัก ที่คอร์ด C รักเราเล่นเล่นฉันพูดจากใจใจคอร์ด G ใจเด็ก แว้นว่ามันรักใครใครคอร์ด A minor ว่ามันรักใครเล่นเล่น ไม่เป็นคอร์ด G เป็นจริงจริงอยากชวนเธอขี่คอร์ด C ขี่รถเล่นช่วยเปลี่ยนชีวิตวิทคอร์ด G วิทเด็ก แว้นไม่ต้องบินรถ A minor รถแรนแรนเพราะฐานะนะคอร์ด G นะพี่พอมี ตรงนี้ก็ พอฐานะคอร์ด G เราก็ตีคอร์ด G ก่อนเต็มห้อง หนึ่งห้อง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ เป็นตีเบิ้ล5 ครั้งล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 ง ลง ก่อนจะไปขึ้นสวนกาแฟ เราก็ตี ลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด D minor ตรงคำว่าสวน เพราะฐานะพี่พอมี สวนคาแฟ ที่พังงา ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูอีกที เพราะฐานะพี่พอมี1 2 3 4 5แล้วก็ สวนคาแฟ ที่พังงาแม่บอกว่า ยกให้ลูกไป จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พามาดูติด ตรงนี้ก่อนนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ให้โอกาสฉันสักหนกับคนคนนี้ ถึงเธอจะคบฉันเล่นเล่นเธอเห็นฉันเป็นเด็ก แว้นชอบบิดรถเครื่องแบรนแบรนหน้าบ้านเธอทุก วันเธอเคยบอกรักเราเล่นเล่นฉันพูดจากใจเด็ก แว้นว่ามันรักใครเล่นเล่น ไม่เป็นจริงจริงอยากชวนเธอขี่รถเล่นช่วยเปลี่ยนชีวิตเด็ก แว้นไม่ต้องบินรถแบรนด์แบรนด์เพราะฐานะพี่พอมี สวนกาแฟ ที่พังงาแม่บอกว่า แล้วก็มาลงสวนที่คอร์ด D minor สวนกาแฟ ที่พังงาแม่ที่คอร์ด A minor แม่บอกว่า ยกให้ลูกพาย และ D minor และสวนปาล์มที่กระบี่เพื่อ A minor เพื่อคนดีที่จะยกง่ายยาง D minor ยางพาราที่นครให้ A minor ให้บังออนน้องใบใจได้ สวน D minor สวนดูเรียน ที่ชุมพร ชอบ A minor ชอบให้ห้ามงอนเอาพอพี่หยอกง่ายราคาลง F ตรงคำว่าคาราคาจะเป็นอย่างไร เธออย่าไปสนใจ ตรงนี้นะครับไอ ราคาจะเป็นอย่างไรเธออย่าไปสนใจตรงนี้เราตีคอร์ด F ครบห้องพอดีนะครับ มันจะไปครบตรงคำว่า อย่าไปสนใจพอดี ราคาจะเป็นอย่างไร เธออย่าไปสนใจแล้วก็ อย่าไปสนใจ ไปลงอีกทีหนึ่งที่คำว่าใจ แล้วก็อย่าไปข้องใจลงอีกทีหนึ่งที่คำว่าข้องใจ อย่าส้นมันนี่เปลี่ยนเป็นคอร์ด E แล้วครับ มันตีเต็มห้องธรรมดาเลย มัน แค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอแล้วก็ พอก็ลงเป็นคอร์ด E อีกห้องหนึ่ง พอ แล้วก็ ตี ลงเบิ้ล5 ครั้ง อีกทีนะครับ ราคาจะเป็นอย่างไร เธออย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปข้องใจอย่าสนมันแค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอ แล้วก็ก่อนจะกลับไปซ้ำ ก็ให้ตีลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ก่อนจะ เปลี่ยนเป็นคอร์ด D minor ดูไหม ราคาจะเป็นอย่างไร เธออย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปข้องใจอย่าสนมันแค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอ อันที่จริงเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าฉัน ฟันไปไกล ก็จะประมาณนี้นะครับ ซ้ำไม่จบทั้งเพลงเลย ตอนซ้ำเที่ยวหลังที่ว่าไปซ้ำ ไม่เคยท้อตรงนั้นก็เหมือนกันนะครับส่งเหมือนกันเลย ราคาจะเป็นอย่างไร เธออย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปข้องใจอย่าสนมันแค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอ ไม่เคยท้อหนทางจะไกลเท่าใด และก็ถ้าว่า ตอนจบ ไม่ซ้ำแล้ว ถ้าไม่อยากซ้ำแล้ว ก็แบบนี้นะครับ ก็ตีลงเบิ้ล5 ครั้ง แล้วก็ก่อนจะจบก็ ลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแล้วมาจบที่คอร์ด A minor จบเลย อีกทีนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ วนอยู่ตรงนี้หลายรอบแล้ว ราคาจะเป็นอย่างไร เธออย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปข้องใจอย่าสนมันแค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอ ให้จบคอร์ด A minor แบบนี้ก็ได้นะครับ อย่าสนมันแค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอ เราจบง่ายๆนะ ไม่ต้องไป จบแบบต้นฉบับนะครับ แค่รู้ว่าจบ หรือว่าตี เบิ้ล5 ครั้งแล้วก็ ไม่ต้องต่อแล้วก็ได้ ไหนๆมันก็จะจบอยู่แล้ว แค่นั้นก็พอ จบไปแบบดื้อๆเลย <laughs> น่าจะได้นะครับเพลงนี้ ก็หลักๆก็ตี ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ ใส่ลงขึ้นเข้าไป มาดู ตัวอย่างแบบติดๆอีกรอบนะครับ จากสวนกาแฟนะครับ เดี๋ยวเริ่มส่งมาจาก ไม่ต้องบิดรถแปลนๆเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องบิดรถแบรนแบรนปลดฐานะพี่พอมี สวนกาแฟ ที่พังงาแม่บอกว่ายกให้ลูกอายและสวนปาล์มที่กระบี่เพื่อคนดีพี่จะยกอายยางพาราที่นากรให้บังอ่อนน้องไว้ใจได้ส่วนดูเรียนที่ชุมพรชอบให้งามงอนเอ้าพอพี่ยกให้ราคาจะเป็นอย่างไร เธออย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปข้องใจอย่าสนมันแค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า พอเริ่มจะฝึกแบบช้าๆกันได้แล้วก็ค่อยไปเพิ่มสปีดกันนะครับ ถ้าใครเริ่มจะพอเล่นได้แล้วก็ตามไปดูผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูทั้งเพลงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปชมกันเลยนะครับ